สวัสดีนะคะนักศึกษาวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ สัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะคะ ตอนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พวสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องเซลล์นะคะ โดยอาจารย์วาสนาปิ่นณรงค์นะคะ ครูกศนตำบลเหมือง อันนี้เรามาดูขอบข่ายเนื้อหานะคะ ก็จะมีเรื่องที่หนึ่งลักษณะรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เรื่องที่สององค์ประกอบโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เรื่องที่สามกระบวนการที่ที่สารผ่านเซลล์นะคะ แล้วนี้เรามาดูลักษณะรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์กันนะคะ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เป็นหน่วยเริ่มต้นหรือหน่วยพื้นฐานของทุกชีวิต ทฤษฎีเซลล์ในปัจจุบันครอบคลุมถึงใจความสำคัญสามประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายอาจมีเพียงเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เซลล์มีกำเนิดมาจากเซลล์แรกเริ่ม เซลล์เกิดจากการแบ่งตัวของเซลล์เดิม ขนาดและรูปร่างของเซลล์ เซลล์ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กและไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่อง แต่ก็มีเซลล์บางชนิดที่มีขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เช่น เซลล์ไข่ รูปร่างของเซลล์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันไปตามชนิดหน้าที่ และตำแหน่งที่อยู่ของเซลล์ อันนี้เรามาดูองค์ประกอบโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์กันนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์แบ่งออกได้เป็นสามส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ห่อหุ้มองค์ประกอบภายในเซลล์ให้คงรูป อยู่ได้มีดังนี้ เยื่อหุ้มเซลล์ เป็นเยื่อที่บางมากประมาณ สิบ นาโน นาโนเมตร ประกอบด้วยโปรตีนและไขมัน โดยมีโปรตีนแทรกอยู่ในชั้นไขมัน เยื่อหุ้มเซลล์จะมีรูเล็กๆ ช่วยให้จำกัดขนาดของโมเลกุลของสารที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ อันนี้มาดูผนังเซลล์ ผนังเซลล์พบได้ในเซลล์พืชทุกชนิด และในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ราและแบคทีเรียบางชนิด โดยจะห่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์ไว้อีกชั้นหนึ่งทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์ ทีนี้เรามาดูอันที่สอง นิวเคลียส นิวเคลียสเป็นศูนย์กลาง ควบคุมการทำงานของเซลล์โดยทำงานร่วมกับ ไซโทพลาซึ่งมีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์ และการสืบพันธุ์ของเซลล์เป็นอย่างมาก ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทั่วไปจะมีเพียงหนึ่งนิวเคลียส โครงสร้างของนิวเคลียสแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง เยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อบางๆสองชั้นอยู่รอบนิวเคลียส มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน เช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ สอง นิวคลีโอลัส เป็นโครงสร้างที่ปรากฏเป็นก้อนเล็กๆอยู่ในนิวเคลียส ทำหน้าที่สังเคราะห์กรดนิวคลีอิกชนิดหนึ่ง ชื่อไรโบนิวคลีอิก สาม โครมาทิน เป็นเส้นใยของโปรตีนหลายชนิด กับกรด ดีออกซีไรโบนิวคลีอิก ซึ่งเป็นสารพันธุกรรม สาม ไซโทพลาซึมซึ่งที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดยกเว้นนิวเคลียสเรียกว่าไซโทพลาซึมซึ่งเป็นของเหลวที่มีโครงสร้างเล็กๆคือออร์แกเนล กระจายอยู่ทั่วไป กระบวนการที่สารผ่านเซลล์นักชีววิทยาได้ศึกษาการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์พบว่ามีสองรูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง การแพร่เป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลจากจุดที่มีความเข้มข้นสูงกว่าไปยังจุดที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าการเคลื่อนที่นี้เป็นไปในลักษณะทุกทิศทุกทางโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอน สอง ออสโมซิสเป็นการแพร่ของของเหลวผ่านเยื่อบางๆซึ่งตามปกติจะหมายถึงการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ วันนี้เราก็จบไปแล้วอีกนะคะอีกหนึ่งบทเรียนนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะนักศึกษาคะอย่าลืมเข้าไปทำใบงานแล้วก็แบบทดสอบนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นำส่งขึ้นคุณครูเขาด้วยนะคะแล้วก็เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณนักศึกษานะคะที่รับฟังรับชมรับฟังนะคะ